สวัสดีครับน้องๆ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับครูหน้ากากดำแดงนะครับ วันนี้ ครูก็จะมาสอนวิธีการเล่นเกม sodoku นะครับ ก็คือเกมนี้มันเกี่ยวกับตัวเลขนะครับ มันจะมีตัวเลขตั้งแต่เลข 1 จนถึงเลข 9 ก็คือจะอธิบายพื้นฐานก่อนแล้วกันนะครับ เราจะเห็นได้ว่าในตารางเนี้ย มันเป็นตาราง9คูณ9นะครับ แล้วมันจะมีขีดดำๆนะครับ แบ่งออกเป็น 9 ช่องนะครับ แสดงว่าแต่ละช่องเนี้ยเราจะต้องเติมตัวเลขอะไรก็ได้ แต่ห้ามซ้ำกัน แต่ตัวเลขนั้นจะต้องเป็นตัวเลขตั้งแต่1ถึง9เดี๋ยวผมจะเริ่มแบบตัวที่ง่ายที่สุดก่อนนะครับ เหมือนกับตัวอย่างของช่องนี้เขาให้มากำหนดครบมาแล้ว คือเราสามารถนับได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นี่ไง เราจะสังเกตได้ว่าตัวเลขมันครบหรือยัง 9 ตัวครบแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็จะลองใส่ตัวเลขนี้บ้าง ตัวเลขนี้มันขาดอะไรครับ1มีแล้ว 2 มีแล้ว 3 มีแล้ว 4 มีแล้ว 5 มีแล้ว แสดงว่ามันขาด 6 เราก็ใส่ 6 เข้าไป นี่ไง 6 มาแล้ว เข้าใจไหมครับ ทีนี้เราก็พยายามเอาตัวเลขที่มัน ใกล้ที่จะเต็มที่สุด ถ้างั้นก็มาทำแนวนอนฝั่งนี้ก่อน แนวนอนเราจะสังเกตได้ว่า 1 มีหรือยังครับ ยังไม่มี แต่เราจะต้องใส่ใน2ช่องนี้ เราดูเลยว่าถ้าสมมติว่าเราใส่เลข1ช่องนี้ได้ไหม ไม่ได้ มันจะซ้ำกับตัวนี้นะครับ ดังนั้น 1 ก็ต้องเป็นตรงนี้ ทีนี้แนวนอนฝั่งนี้ ยังขาดอะไรครับอีกตัวหนึ่ง เราก็นับเลย 1 2 2 มีแล้ว แสดงว่าขาด 3 ใช่ไหมครับ นี่ไง พอเราใส่ 3 เข้าไปปุ๊บ ก็แสดงว่าแนวนอนเนี่ยครบสมบูรณ์แล้ว 9 ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ครบนะครับ เข้าใจยัง คือง่ายๆเกมนี้เราจะต้องเติมตัวเลขทั้งในช่องสี่เหลี่ยมนี้ แล้วก็แนวตั้ง แล้วก็แนวนอน นะครับ คือเราสามารถนับได้แล้วไม่ซ้ำกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำฝั่งนี้ให้ครบก่อนแล้วกัน ฝั่งนี้ขาด 1 นะครับ หมายถึงว่าช่องสี่เหลี่ยมนี้นะ จะต้องมี1ถึง9 1 มีแล้ว 2ถ้าเราใส่ตรงนี้มันก็จะซ้ำกับตัวนี้ใช่ปะถ้าเราใส่ตรง นี้มันก็จะซ้ำกับข้างบน แสดงว่า 2 อยู่ตรงนี้ เราก็ใส่ 2 เข้าไป ทีนี้ยังขาดอีก 2 ตัวคืออะไร เราก็นับไปเลย 1 2 3 4 5 6 แสดงว่าขาด 7 7 ใส่ตรงนี้ได้ปะไม่ได้นะครับ มันจะซ้ำกับตัวนี้ แสดงว่า 7 ก็ต้องเป็น ช่องนี้มันจะสมบูรณ์เลยนะครับ ทีนี้ยังขาดอีกตัวหนึ่งคืออะไร เราก็นับเลย 1 2 3 4 5 6 7 ขาด 8 นะครับ โอเค แสดงว่าช่องนี้เป็นไง สมบูรณ์แล้ว ทีนี้เราก็ดูแนวนอนนะครับ ว่าแนวนอนช่องนี้มันขาดอะไร เราก็นับเลย1 2 3 4 5 6สมบูรณ์แล้วนะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการอธิบายคร่าวๆนะครับ น้องๆ ใครอยากจะฝึกก็ลองฝึกเล่นได้นะครับ
คร่าวๆด้วยไม่ใช่คร่าวๆ
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ กับครูหน้ากากดำแดงสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ